ใบดีเนาะมันนี่ลูกเสาวนายที่พามาเก็บดอกแค่เนาะพี่น้องเนาะดอกแคธรรมศาสาตร์เห็นบพนนาา่พี่น้องเป็นดอกแคธรรมศาสตร์งาไม่รีพี่น้องมันเป็นตลอดแหล่งตลอดพ้นเนาะอยู่นี่กกมันกรบผกเคยเห็นกกดอกแคเบว่าทั่วไปมันจะเป็นแบบกกแคเต็นตัวนี้จะเป็นเลยเนาะเป็นบ่มียามาที่ว่าบ่มีดอก mi lơ anh em lẻ em phun anh em em phun cái được em lẻ ngắm mi thì nó để cái cái cốc mang cái nhảy tự để thèm đi tí đỏ mà bộ bộ thịt như, như cái... nhầm nhầm nào cao nào ดอกน้อยมั้ดอกมันที่เป็นมันอันนั้นนี่นี่ดอกจุ่มมันนี่สา,ามารถสามารถหลวกกินกับปุนกับเจียวได้เน้อดอกเห็นปเนาะต่อไปเราจะพาเก็บเนาะ้อเห็นมันงามก็เลยสิเก็บ เก็บแต่กระตาเนาะพี่น้องานไม่ดีพี่น้อง เนาะพี่น้องเพราะว่าเขาเคยเก็บเนาะประมาณก็เก็บเอาจนเบิดหาตามโลกอ่อนสีโลกเนาะมันหล่นกกน อาจะดอกไม้มันนะตัวมันเสาว แป๊บเดียวเกือบเต็มกระตาค่ะกลมลายนี่เก็บโปรตทัวเรนทาง้างซ้วนเบื้องในก็มีเห็นปะเก็บปลาเมี่นผู้อยากได้ผู้ได้อยากได้ก็มาเอาเนาะไปกินกับป๋อกับแ๋องเดียวรสสารมันจะออกกมๆหนึ่งเนาะ มกักกะทุดีบกคมมันได้เพราะมันจะบกคมแหงต่อนาะเนาะพักกระเดาเนาพี่น้องกินกับปนปลาปลาแหงเลยพี่น้องปนปลาแหงกับคักเรี่เอาปลาแหงมาปนปนแล้วเอาตันนี้ไปหลว Tim tìm kìm nhà. Na có cầu mang lộ lộn xám lộn. Top bay gamm bung, nữa nữa. Tran quá nữa nào bay yêu tù nọ vino. Spring mặc kêu của mặc kêu nắng mặc kêu nè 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 mình อีหลวงพักกระเพราเนาะกระสับหอมปนเห็นปะบ่ได้ใสย,ยังไรเนาะพี่นอ้องใสตะกี้เก็บธรรมดาเดี๋ยวว่าดินมันเป็นดินเก่าเนาะดินนั่นผู้ภผเก่าดินแดงเห็นปะนี่ใครเนีนแหางามพี่น้อง ปุ Ooh, ih, time, source, ๊บทียวนี่ก็เฮาหยังนี่จะได้มามาฮู้ดูติหมากมันงามพี่น้องนี่ครับบัวใส่พุ่นก็บ่ได้ใส่ประเหยังเอาีแกบเนาะเอามาใส่เนาะเามา หนึ่งก็ใส่เลยผลโกามะเขือบงางใหญ่ๆมันโค้มันงามเห็นไหมมีภาพบาเบิ่งเด้อมะเขือหมากมันเห็นไหมดอกมันมุงหมกบางใหญ่มันเนี่ยมะเขือแบบเนี่ยโมยใหญ่แต่ว่ามันหมกมันใหญ่มันอุดมสมบูรณ์มันเลยมากใหญ่เห็นไหม Ni cốm maquia nha nhảy, cháy bằng mắt yêu. Nhìn, nha mắt mắt. Niên nha. Tai bằng mắt. Niên nha. Tai bằng mắt. Niên nha. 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 เนี่ยโอ้มันซุกเลยตัวนี้มันแก่โอ้บุดมสมบูรณ์ขนาดพี่เนาะน้อยใหญ่เลยเล็กจีเท็งแบบนี้โอ้ có cặp bạn cổ này bảo cắm hùm cái này nó thân này nhang on đây ngay tham mạc cái mặc sấp ô này mặc kiện mặc ô có khởi cột này tì bay มันอุด,ดมสมบูรณ์ไปมันหาผามือผามือจนขะนะ้อเนาะปลูกสปะกินเนาะนี่กบกเกลือนะีนกอกเกลือบนะักเกล่อหลเนาะมาไหลหลไหลนีหน่อยนีบนบักเก้อง กำลังเป็นพอดีอ่อนๆๆนะพี่น้องนี่กอคานะพี่น้องเดี๋ยวข้อิี่ไทยเบิ่งกอคาก็มันง่ามโคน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 ชสวงจะว่าก้มหงพี่น้องก้มหง กุม้าช่องแม่นหาเนาะกุมองกุมงช่องแม่นหาชุ่มเกันเลยพี่เนาะใช่บ่นี่ิไข่ก็มันงามแต่ม่มีอย่างไรเนาะพี่น้องเนาะควนขวาใเ่มเนาะวรมาปลูกสปอแว่ากินเองเนาะธรรมศาตร ตนนอนนั้นยาแหงหัวเขาเนาะนี่เพราะว่าฝูงหัวไปเลยพี่น้องมันมันจะมันตายพอตอนมันงามอยูอ่แตม่มันพอบาเดตัดมันมันงามลายมันสูงคือโก่อยตอนนั้นหยาแหงหัวเนาะนี่คาในช่วงรีพี่น้อง ซ้ำอย่าเขาซ้ำเม็ดคนนั้นมุดก็เขาขอบใจเนาะติดตามคลิปจนจบเนาะว่าคลิปนี้ก็ม่มียังเนาะมารีวิวภาพสภาพอากาศเนาะแล้วพในสวนโคอาเฮาเนาะสวนโคอาเฮาจะมีนี่บ่โคคาความันงาม ขาพเจ้านี่ยกมือยังบ่เห็นบุบมีเครื่องาเจ้าก็สูงประมาณ1.80เลยเนาะมันยังยื้อมือยังบ่ถึงมันมันงามลีดินแทนพี่น้องเนาะุต้นกก ก็เข okay, okay. no. oh. ็ดหรอกเขะหน่อเดี๋ยวนี่เข็ดหอเคตัวเราตายเหมือนกัเนาะก็ไม่มียังงั้นเหมือนกันขอขอบใจติดตามคลิปเนาะจะจบเนาะพิมพ์คำว่าเนาะลูกสาวในอินดีเนาะเป็นแนวเป็นภาษาไทยเนาะลูกสาวในอินดีแล้วกับย่าบางภาษาอังกฤษ จะแนวเนาะแอาจจะมีกำลังใจเนาะเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะจะมีคลิปแบบว่าหลายแนวเนาะที่เห็เบิ่งเนาะแต่ว่าเฮาก็่เจบคลิปตอนนี้เนาะสำหรับการเรียนกาถ่ายส่วนเนาะส่วนขวดเนาะเฉพาะใส่กินสับผูกกินเนาะชีวิตประจำวันเนาะ ปลูกแบบธรรมชาติบไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ยัยงคือเรียกว,ว่าเคมีอยังไงพี่น้องเ้าปลูกแบบธรรมชาติเถาไม่ได้โดตรหนามันแล้วก็เอาขี้แกบมาใส่เนาะปุ๋นแกบเนาะเมิ่อเท่านั้นเนาะเอามาใส่แกบม,นมกันเน่ามันก็งามเนาะขอขอบใจเนาะ